ฝนตก
ไก่
สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องหนุ่มภูจองอินดี้ ตอนเช้าๆกับน้องอินฟ้านะครับ มื้อนี้ฝนตกแต่เช้านะครับบรรยากาศเช้าๆฝนตก ไปใส่ลูกมื้อนี้ มื้อนี้ว่าสิไปหาเบิ่งหมูนะครับมาซอยงานเพิ่น เพราะว่าอยู่ในบ้านนี่มีพี่น้องเพิ่น เสียชีวิตนะครับก็เลยจะไปหาเบิ่งหมูมาให้เพิ่น หาหมูมาซอยงาน สิไปตอนเช้านี่ล่ะ ไปทางไหนลูก ไปทางไหน ไปหาหมูทางไหนจ้า อ่าเดี๋ยวไปได้จังไดเดี๋ยวผมพาพี่น้องเบิ่งติดตามเบิ่งนำกันนะครับพี่น้องเนาะไปเบิ่งหมูจักตัวหนึ่งมาซอยงานเพิ่น สำหรับเช้ามื้อนี้บรรยากาศก็รอบๆบ้านประมาณนี้แหละนะครับพี่น้องผม เป็นบรรยากาศที่เอิ้นว่า บรรยากาศฝนตกนะครับฝนตก ฝนตกฝนลงก็เป็นจืนแฉะๆบวกกันนะครับกับงานเวลามีงานมีการจังซี่มักจะมีฝ่ามีฝนลงมา มีฝ่ามีฝนตกเป็น เรื่องปกติดอกคันบอกไปแล้วก็ได้ คันยากแน่ฝนตกใส่รถ เจือนแฉะๆนะครับพี่น้องเจือนเฉอะแฉะไปหมด ไป อ๊บอ๊บน้องอิงฟ้าย่างไปซองเมืองทั้งครัวเพิ่นนะครับอาหารการกินเพิ่น เพราะมื้อนี้ว่าสิออกไปเอาหมูล่ะนะครับพี่น้องบอกหมูเพิ่นไว้ละ อืมมีอยู่โน่นมีอยู่โน่น มีอยู่งานงานนะครับ เดี๋ยวไปซองเมืองว่าอาหารเพิ่นย่างหยังแน่นะครับ สิได้หาซอยเพิ่มแต่ว่าแน่ๆคือไปเอาหมูล่ะนะครับพี่น้องมื้อนี้ ไปเอาหมูล่ะมื้อนี้ ไป สวยคนสวยไปหา มาไปเบิ่งไปเบิ่ง เอ้า
โอ้สุดสวยมันก็โตถ่ายรูปกัน
บรรยากาศในครัวกับประมาณนี้นะครับพี่น้อง
คนคนของผู้ใหญ่บ่มีบ่จังซี่ว่า
เดี๋ยวไข่ เดี๋ยวเบิ่งซะก่อน
เอานี่กินน้ำเมกินน้ำเมมากินน้ำเม
เนื้อหมูเขายังจักตอน
หลายตอนอยู่คันให้นับนับเป็นเพิ่นเบิ่งนะ
นับตอนนี่บอกอยู่ในหมอกระทะนี่ก็หลายเติบอยู่น่ะ
หลายตอน
บ่ เออเออได้หลายตอน
เราจะบอกน้ำเราเราจะบอกน้ำเราคากหลายเบิ่งเราถืออีหยัง
ก็ สิประมาณนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยว
เขาจะว่าแม่ครัวบ้านไหนคือว่าของสัน
พาเพิ่นไป พาเพิ่นไปหาก่อน มันไปหาดอกเบิ่งไว้แล้วพี่น้องมันเหลือหน่อยอยู่ก็เศร้าๆอยู่ดอกคิดว่าคือสิทัน จักข้าวครับพี่น้อง ไปเอาอาหารก่อนพี่น้อง ไปเบิ่งหมูนั่นล่ะ ฝนก็ตกจนน้ำเต็มรถ จักเสียจังได อันมาอีกเลยพี่น้อง ปั๊บโหลดเพิ่นตกโหลดได้ฝนนี่
โควิดไง
มาหัน ตอนนั้นก็ใหญ่ว่า
บ่หลาย อันเกิมแน่นี่ฝน
เอาน้ำไป
ตกอีกแล้วคันจังซี่คันบ่ตกจักสว่างได้เลยนี่
ตกโลดแม่นบ่
ตกแล้วพี่น้อง
สิบกิโลเดี๋ยวเราเราคนใหญ่นึง
อันเตรียมกระสูดขึ้นรถเลยเด้สิไปหมูพี่น้อง ว่าสิไปหมูเตรียมขึ้นรถเหรอ
เฮ็ดจังได๋คนก็ลงมาถึง
แต่ว่าฝนมาแล้ว ฝนมาอีกแล้ว
ไอ้ไอ้ไห้มันลงกาดยาวกาดยาวกาดยาวเบิดเลย
เอา
บ่ได้เก็บตุ้มของ
ว่าเราเป็นยังไงไปบ่ได้
อ่านก่อน
เป็นเป็นหยังคือไปบ่ได้
ว่าป้าเขาใหญ่พาไปหาอีกหนาขาวผมยาวห่วย
โอ้ยก็ก็ได้ก็ได้ไปนำกันเลย แต่ว่าเอาหมูขึ้นรถก่อน เอาหมูขึ้นรถก่อน เอาได้เวลาพี่น้องไป พาไปเอาหมู ไปเอาหมู มาไว้ก่อนฝนก็ครึ้มพี่น้อง
อุ้ยบ่ว่าแต่กึมเลย
ฝนก็สิตก แต่ว่าก็บ่เป็นอุปสรรคดอกนะครับสำหรับงานสิมันก็เป็นเรื่องปกติ
อ่า
ไป
นี่ยังกับของบ่ได้ดอก
พร้อมทีมงาน
นอกจากขอนใหม่
พร้อมทีมงานครับเดินทาง
ไหนล่ะ
หุ่น
นี่คนรอได้นี่ เมื่อแรกนี่ว่ามันสอนสินชัยสิมานะโอ้มืออื่น อันนี้สอนสินชัยครับ ข้างหลังผมนี่พรศักดิ์ส่องแสง
แม่น
พรศักดิ์ส่องแสงตามด้วยเฉลิมพลมาลาคำ
อืม บ่แม่นอันนี้ดอกเงาเสียงเพิ่น
อนุญาตบาดคำนะครับ อนุญาตบาดคำอันทั้งเบิดนี่
มีแต่หมอลำ
ว่า ว่าแซวเพิ่นมารีบมันนะลิปซิงลิปซิง
เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อนสิมาก่อนเด้อ
เอา
ให้เปิดฟ้าจิบแจ้งแรง
ฝ่าฝนเป็นตัน อันนั้นอยู่ดอกพี่น้องตกละขึ้นว่านะครับพายุเขา
ต้องบ้าก่อน บ้าไว้วนไว้ก่อน
ตามบอกครับพี่น้องพาพี่น้องไปเบิ่งหมู บนไปเบิ่งดอกไปเอาละ ตัดสินใจแล้วนะครับไปเอาหมูมาซอยงาน
วนไว้ก่อนอันทึกเลขทึก
ซึ่ง
ทึกเลข
ผู้ไหว้ชนนั่นเป็น ไอ้น้องฮักนะครับพี่น้องก็ก็ซอยกัน ผมก็เลยต้องทำหน้าที่นะครับพี่น้องทำหน้าที่ พร้อมกับทีมงาน
ทีมงานหวานเจี๊ยบบ่
หาซอยกัน หวานหวานเจี๊ยบมาหวานเจี๊ยบมา
บ่
ตลาดแตกอยู่ ว่าต้นมานะครับสิ่งตลาดแตก
ยิ่งตลาดแตกหวาน
ก็ก็ยังเดินทางนะครับได้ตัวแทนมันมาตัวแทนมันนั่งนี่เอาตัวแทนมานะครับ
ได้เทพวองมา
เออเออได้ได้ได้ยังเกาะ
เทพวอง
ฮะ
เทพวอง
โอ้ยเทพบอง
เทพสองร้อย
โอ้เทพสองร้อย
บ่เกินนั่นนะ
บ่
ไปสนามใดก็สองร้อย บ่เอาหลาย
อันอันอันนี้เทพสองร้อยนะครับพี่น้อง
แม่นเทพสองร้อย
ถ้าพี่น้องติดตามอยู่ทั้ง
สร้างเอ่อสร้างไร่สดหรือว่ายังเพิ่นเออ
อ่า ช่อง ช่องอื่นไล่สดเอาฝากช่องแนว
อ่า ซ่องบ่ซ่องเทพสามมะ
กับ สามมะนะครับนี่
อ่าค่ายมะนาวหวาน
มะนาวหวานเอาฝากไว้นั่นสำหรับพี่น้องที่
วันที่หกนี่ไปพอกันอยู่น้องให้ครับน้องให้น้องให้
อยู่ใส ฐานหนองไฮ
น้องให้ฐานจุดน้องให้
ครับ
บ่เกินยี่สิบเอ็ดเส้น
เอาไปบายหาง
ไปพอกันนะ
ไปบายหาง
ไปใบหางให้แน่พอมีแห้ง
นั่น ถึงบายก็มีแหง
ถึงใบก็มีแห้งล่ะ
ครับเอา
อันอันนี้เด้บ่มีบ่
ไปสนามเสียเข็มเพิ่นว่าซิ่งท่องเพิ่นว่าอยากได้ท่องมาให้เมียใส่และล่ะส่วน
ได้บ่ละท่อง
อืมที่ได้อยู่ว่าจักเพิ่นว่าสามรางวัล
โอ้รางวัลที่หนึ่งได้แก่
เอ่อได้แหวนทองคำเพิ่นว่า
โอ้รางวัลที่สอง
แหวนคือเอา
รางวัลที่สาม
แหวน
คือบอกว่างัวหน่อยในจักเทือ
หมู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 
<laughs> เอา เอาหมูบ่
แมน
เอาหมูอันผู้จองอินดี้ฝากให้ตัวหนึ่งเด้อ
อ่า
จัดไป
หางกับ
อ่ะบัด
เบาๆหางเบาๆเพราะว่าหางบ่หนักหางสามร้อยห้าสิบเพิ่นว่า
ครับบรรยากาศประมาณนี้พี่น้องฝนตกฟ้าครึ้ม
บรรยากาศกับประมาณนี้กระจูดคือเก่าเพิ่นว่า
เห็นบ่ละบังไฟ
เห็นบ่เห็นกระจูดเพราะอันได้เฮ็ดมาแล้ว
<laughs> เอา
ที่ปิดสนามแล้วเสียเข็มว่า
ตามมาเด้ออยู่อยู่ไสเกาะ
สนามบ้านน้องไฮ
วันที่
วันที่หก ครับหกที่มานี่แหละครับไปพอกันเด้อ
วันที่หกเอาไปพอกันครับพี่น้อง สำหรับผู้ที่มักในในในสายนั่นนะครับ
แมน อ่าบักงลอง
บักอองลอง
เขาเอื้อนบักงลอง
อันม่วนว่าขึ้น
สายโบกสายโบก
ลงซาซา อ่า
ตกใกล้ๆได้หลายๆเฮ็ด
นะครับ
แต่ว่านี่เรา
เดินทางต่อครับพี่น้องฝนตกแบบแห้ง
บักพริกหายังคือสูงแต่บัดหาอยู่หันคือบ่สูง
ฝนกะตก
อยู่หันบ่ไม่ไม่ยังขึ้นเลย แห้งลมเป็นลมครับ
ทีมงานรับเดี๋ยวผู้หนึ่งครับ โอ้ยัง ข้างหลังก็เริ่มจะรับแล้ว
ขึ้นหอดขึ้นหอดมันมันสวนบักพริกแล้วทีมงาน
เริ่มจะรับแล้ว
ยังอยู่
ฝนตกดี
ยังอยู่อ่ะ
ยังอยู่นั่นเรา
อยู่หันล่มล่มหลาย
โอ้ยังรับยังรับบ่ลง
เออเราไม่ลง
เอาบ่ล่มดอกเพราะว่าได้ซื้อกล้วยๆมานะ
รับไม่ลง
หมูอยู่เฮียนมันเพิ่นบ่ใหญ่
ไกลบ่นี่เหรอ
ฮะ
ไกลว่าไกลไกลแล้วไกลแล้ว
ใกล้แล้ว
ไกลแล้ววะ
ใกล้แล้วละมอง
เดินทางกันมาได้ประมาณห้ากิโลเลยพี่น้องหมองสเปหมู อันมานํกันเบิดทุกคนบ่ทันเห็นหมองสเปหมูพี่น้องนี่หมองอู
แค่คอกเพิ่นอยู่ไส
ขอกจักอยู่ไสอยู่งานบ่ อันนี้มาตะวัดพี่น้อง
มาแต่วัดมาแต่วัดใหญ่แล้วมาแต่วัด
มื้อนี้เป็นมื้อวันพระนะครับพี่น้อง
วันพระ
โอ้สงสารมีหมองยับบ่
การทำบุญบ่มีขีดจำกัดแล้วว่าแม่จะฝนตก
มีมีมี มีหมองยับบ่นี่ ยับพญายนั่งเลยบ่
ได้อยู่เขาทางหลัง
โอ้ย ไก่บ่มีบ่มี
เรา
บ่
เราเรามีคันผมมีดอก
คันโฮมเราใหญ่อยู่
เต็มนะครับพี่น้องขออนุญาตนะครับพี่น้องอย่าว่าใจดำเด้อเพราะว่าได้ทีมงานนี่ก็ก็เต็มห้องแล้วนะครับ
แม่น
ก็เลยบ่สามารถ
ของผู้โดยสารเต็มแล้วครับ
บ่สามารถรับยายได้นะครับเอา อนุโมทนาท่านน้ำเด้อยายเด้อสาธุสาธุ
แม่น บ่มีสิ่งกีดขวางใดแล้วว่าฝนตกฝนลิ้นกันไป
ครับ นี่นี่คือสิ่งที่ดี
เพราะว่าเออ นี่คือสายบุญที่แท้จริงนะนี่เออแม่น
สายสายมู สายมู
ยายหลีกรถเนี่ย
บ่หลีกแล้ว บุญหลาย
บ่หลีกขันจ้องสิปีนเนี่ยน่ะ
<laughs> เดินทางประมาณนี้นะครับพี่น้อง
ไปเรื่อยไปเรื่อย
ฝนกระหน่ำขนาดนะครับตกแบบบ่มึนหูมึนตามึนอยู่ดอกคนขับนี่บ่รับดอก
เออ
จะนี้ยังเสียจ้อยบ่เนี่ย
แม่นแม่น
ใส่ ไปใส่อีก
เสียใจ
พุ่นละ
อันนี้อันนี้
สุดพุ่น
ไปเรื่อยๆฟากแยกไว้พุ่นละ
ฝากปลาพี่
อันอันนี้เงินไม่เท่าจำได้อยู่
อืม
ขายของแล้ว
อืม
เสียจ้อย
ไป
นี่เสียใจ
เออขายของแล้วตรงไปอีกบ่ครับ
สุดเลยสุดพุ่นละ
ไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
สุดเลยเห็นบ่
เออสุดเลย
แม่น
มาดมานำกัน มีผู้งานอยู่สองคน ผู้บ่าวสอนผมนี่ก็บ่ฮู้ได้เด่น
นี่เด้ รถจอดอยู่นี่นี่ละรถจอดอยู่นี่รถสกูปปี้นั่น
ผู้บ่าวสอนมันก็บ่ฮู้เรื่องนี่
สกูปปี้สกูปปี้
<laughs> สอนกับ สกูปปี้นี่แหละ
บ่
พูดพูดต่อหน้าคนน่ะ
อันบ่าวสอนฮู้จักบ่ว่าเฮือนเราอยู่ทางไหน
นี่ละแถวสกูปปี้นี่ละ
สกูปปี้นั่นล่ะแดงๆนั่นละ
อันปีนี่บ่
ต้นบักมังคุดนี่ละ
โอ้ปีนี้เนาะ
แนน
เอาปีก็ปีจอดเนาะ
จอดนี่ละเข้าประตูเพื่อนนี่ละ
เปิดรถโอ้พอดีพอดี
เอาจังเกีย
เพิ่งขึ้นแถบไป
โอ้โหจะฝนตกบ่
เฮ็ดปวกพี่น้องเอ้ยจะมันได้เฮ็ดปวกหลาย ไปเอามาใส่นี่
ก็จะอาจ้า
ฮะ
แค่เดียวไปเอามา จักแค่ไหน
เอาเราไปเก็บมาเลย เก็บบ่หันบ่
สถานการณ์บ่ดีพี่น้องฝนตกแบบแห้ง ตกแบบคัก จะมันตกจะมันคักจะมันแน่
แต่เพื่อโตแต่เพื่อโตปีเนี่ย จับปลาเลยเลยเนี่ย
แถวนี้บ่
เออจับปลาเลย รู้ว่าไรดอก
แบบแห้งเนาะ
โอ้ย
เป็นยังไงแม่ไปถือกล้วย
ไทยน้ำไหล รังรังรัง โอ้ให้มันท่วมก็อยู่ว่าได้ดอก อันนี้
ปลาเลย ฝนตกแห้งเลยได้ยังไง
โอ้ยแห้ง เบิ่งต้นน้ำลำน้ำไปน้ำไปที่เรา
ปลากินก็ดีแล้ว
เออแดงมาตัวดีแล้วน้ำลาย
อยู่หันหลักกันไล่เติร์ไล่เติร์ด้วยกันแล้ว
ไม่มาขายของพี่นะเห็นบ่ลงอยู่หันฝนตก
เออ
มากายไปเก็บหน่อย หน้าลูกปืนไหล
ตาลำกับพระท่านเลยตัวนั้นหรอ
ผมตามผมตามมาข้าวเดียวเลย
ฝนตกครับพี่น้องตกแบบแห้งมาสิว่าหมู ก็เลยเดี๋ยวมาอยู่ เบิ่งฝน
ไปทองแล้วผู้ชายครับแต่พอคู่มาผลแค่เสียงแค่นี้
เออม่อนอันนี้อยู่นี่แล้วม่อนหัวลง
เออ
ท่วมบ้านนะพี่น้องเอ้ย
ตู้อะไรม่อน แก้วขยายม่อนหน้า เขาโคตรสุดยอดสบาย
สาลูกบ้านนี่
เออ
ที่จะโตใหม่ลง
แต่ว่ามันยังก็เรียกกับเขาใหม่ก็เป็นแล้ว
บ้านแล้ว
บ้าน บ้านเขาเลย ป้าโอ้ ป้าเขาทำอะไร แต่ว่าเขามาได้ ใช่
ยายหนาวบ่ หนาวบ่
ยัง
บ่หนาว ฝนแห้งเนาะ ฝนตกแห้ง อันนี้เฮ็ดบวกไปได้มาใส่ยาย
ครับเก็บอยู่น้ำปลาหุ่น
ปลาไหน
ปลาหน่อยนี่
ปลาน้อยๆนี่
เออปลากุตา
ครับโตเฮ็ดหยังเขาเอิ้นเฮ็ดหยังนี่
เฮ็ดบวกเก็บ
เฮ็ดบวกจิก
เฮ็ดขะดอ
เฮ็ดขอดอ โอ้ยอ่อนซ้อนพี่น้องอ่อนซ้อนเฮ็ด
แต่มันนี่นี่
อืม
ฝนตก
ฝนตกเนาะ เขางามบ่ปีนี้
ว้ายจักสิว่าจังไดเขาบ่ทันได้ฮู้ดอก
บ่ งามอยู่ดอก
งามหยังฝนกำลังมา
ฝนกำลังมา
ไปหันมายืนงอหน้างอหลังตั้งตาอยู่ทางเด้อ ลัดฟ้าวะครับ ลัดฟ้าที่ได้จะเกิดแล้ว
แต่เล่าอยากโกงเล่ากลับไปแล้วแต่
นี่ คือหมูสิเบิงนะพี่น้อง
น้องน้องเพิ่นกลายเป็นบรรการอยู่เด้อระเบาคอยเก่าเพิ่น ไล่ไปเบิ่งได้เลย
เดี๋ยวพา พี่น้องมาหมู ตัวสิมาเอานะครับพี่น้อง
ไล่มาเบิ่งเนี่ย
โอ้ฝนมีไก่ย่วง
เอาไป
นี่หมูครับพี่น้อง
ไปกันเมืองเขาว่า
เอองามงามงาม
หนาวตายเอง โต๊ะขาดฟัน กินมาหลายบาทบ่มีหมองเอาไปมันก็เสียเงินก้อนนั่นไปมันว่าตัวถึงหม่องใดก็ให้เราเอา
เออ การการฟัน ใบหนึ่งกับบ่หลายมันบ่หน่อยบาทไปได้เด้อ
โอ้ย มันเรียนของเขาเรียกของบาท
การใบหนึ่งราคาก็ สิบสามใบเลยครับได้ไม่หลาย
ตกคักแล้วล่ะ
เออเท้าไหลต้นเลย
อันผู้สาวบ่นี่
เออ
ใช่ผู้สาว
โอ้ยกลางจอเลย
โอ้ผู้สาว คันผู้สาวก็ได้ดิ ฝนตกบ่เศร้าครับพี่น้องตกแบบตั้งแต่มานะครับ ตอนนี้ยังบ่ทันสามารถเฮ็ดหยังได้ ฝนดี ฝนตกดีครับ นักร้อง เอา นับ
ท่านจะทอดได้น่ะ
ฮะ
จะบาท
พอแล้วเดี๋ยว
พ่อหรือบ่พ่อเท่าไร
ยังยังอีกห้าร้อย
ยังอีกห้าร้อย
เออ
บ่ ก็ตั้งไหนบัดนี้
ฮะ
ห้าร้อยนี่ให้ไผบัดนี้
ให้คอยที่
ตกลงยายเอาห้าร้อยเนาะ เท่านั้นเอาสี่พันนี่นี่ เอาจังไดนี่
บาย
ฮะ อัน อันราคาหมูนี่พี่น้อง อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับหมูที่ผมไทยเบิ่งละฝนก็ตก <laughs> ฝนก็ตก
ตก ตกก็บ่เป็นหยังคน
อันย่ายแล้วว่า ตกสั่งมันเถอะฝนแล้วว่าแต่เงินน่ะคือเก่าเรา
พี่น้องคือเก่า
พี่น้องคือเก่าเรื่องอะไรเนาะ พี่น้องคือเก่า ยายยายตกลงแล้วขายเท่าไหร่ก่อนหมูตัวนี้
สี่ห้า
สี่ห้า
เออ
สี
บ้านนี้โต
่ห้า
ตะกี้ว่าจะเอาหาได้ตัวนั้นซอยหลานนำก็แล้วเอาเครื่องนางไว้
เออ ซอยผู้นี้นี่จากเนาะ
เออ
อันเงินให้ยายเด้อเด้อนี่เด้อใช้ละยายเงิน
ไอ้บ่เห็นนะ
ให้เบิ่งหน่อยสิล่ะ แพงไหม บ่เอาดอก
เห็นงานลอยบ่
เอาพี่น้อง เอายายนาเบิ่งตัวนี้เด้อ พ่อได้ซอยเรือนั่นบ่ฮู้เด้อ
ซอยซอยหลานหา
ครับ
พ่อเรา
เอา
เอาสำเนียงแล้ว
ได้ ได้หมูละเอากับยายแล้วนี่ใช้ละยายเงิน
เฮ้ย
มายืมเนี่ย
ว่า ว่าอะไรคือ
ยืม ยืมยายไปแทงให้ลูกกันมัน เอาหาอะไรเอาหมูมาพี่น้องฝนอ่อนลงแล้ว ฝนอ่อนลงแล้วนะครับฝนเศร้าตกแล้ว
ไปแยกออก มันก็มามโดนแล้วเว้ย
ไปรถมาสิล่ะ
ว่าจะไหนมาไหนบอกที่หรอบอกว่าที่หรอเอาไปไหนอ่ะ
เอารถมาใส่หมูตัวจ่ายเงินเบิดแล้ว
ฝนมันอันนี้แล้วเอาใจเพื่อแล้ว
น้ำเต็มรถจึงบาทดิ คือว่าคือว่ามาเอาน้ำสักรถดิ น้ำสักรถเต็มเลย ต่อไปต่อไป
เอาลงครับพี่น้องเอาลง กระสูดใส่หมูก่อน
โอ้ยไปหามไปหามตัวนี้บัตรผู้ได้หามหมูกับหาม ขอใส่มีลาบัตรเอา
เอาไปอีกอันนึงเฮ้ย อันนึง เออ
เดี๋ยวมันเขามาพุทธหนึ่ง
ก็อยากออกได้ไหม
นั้นออกว่า
อยากจะปูด้วยเหรอ
เออ
เอาก่อน
เอาปล่อยออกมา
ดึงมาเออดึงมา
บอลมาอีดอกไล่มาเลยก็ได้อย่าไปอย่าไปอย่าไปผูกก็ได้
หลังนะ
เอาเสือกก่อน มันหนามันหนา
เอาได้หมูเลยพี่น้องกลับบ้านแล้วบัดนี้ หลังจากล่อถาต้นฝนตกห่ำ ฝนตกห่ำจนเมื่อยเลยพี่น้อง ฝนตกห่ำอีกเลยเลย ไปกลับบ้านครับพี่น้อง มา เมื่อละบัดนี้
ประเทศอยู่ว่าเรา
พี่น้องได้หมูเป็นทีเรียบร้อย
ไปไปเอาปลากัน
ไปเอาปลาได้บาทเอาหมูเนี่ย
ไปเอาปลาได้เป็นปลาตรง
ไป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 เบิ่งตรงน้ำกันเดี๋ยวไป
ไปไป
ถ่ายคอนเทนต์
จ้าจ้าไป ไปเอาปลาต่อไปสน
อ่า
เออโซเฟอร์เราไปเอาปลาต่อ
หาจับกับปูได้นี่ เออมีผู้การจ้องให้อีกตั้งหาก
วาดพี่ไงพี่
เลย
วาดโถ
หมดแล้วนั่น
อันที่มาจับกระปูพี่น้อง
แม่น
จับกระปู อันไปทางไหนเอาบัดนี้
ใส่ละปลานั่น แน่ว่าคนมีแต่น้ำที่สั่น ว่าแต่ปลา
อันตรายได้สอง
ไปคอยที่ไปย่อซอยเกี่ยวอยู่
ฝนกับประมาณนี้พี่น้อง ไปเอาหมูกระโจนเกือบสองชั่วโมงฝนตกบ่เศร้า
ที่บ้านไม่มีกินดอก
พี่บ้านด่าเรา
ที่ว่าที่ว่าครับ
หมดลงย่ำมันยังไม่เอาพี่ฝาไปเล่น
อันมาหอดแล้วพี่น้อง หมูก็เอามาแล้วล่ะนะครับ โอ้นี่พุ่นกำลังเห็ด
น้ำมันงามโคตรไข่ดีเลย แต่ว่ามาบ้านเฮาคือ กันดังไฟ
ผู้ชำนาญได้นี่
ไปเลย
เกลือบ่ มาหุ่นหุ่น ไปเอาเกลือครับบ้าน
ผมถ่ายเลย เกลือ ผมถ่ายเลย
ตะไคร้ก็หนึ่งก็ได้
เรียบร้อยพี่น้องชำแหละเสร็จสับเรียบร้อย เตรียมไป
มาพี่น้องจุหมู
ฮะ
จุหมูจุหมู
จุหมู
อ่าอยู่ค่ายนี่ล่ะค่ายมะนาวหวานนี่
คายมะนาวหวาน
อ่า ค่ายสามเทพสามมะนี่ล่ะ
เล่นขึ้นเล่นลง
เออหัวหน้าเพิ่นนั่นเทพวองนั่น
เล่นขึ้นหรือเล่นลง
บ่ฮู้ตัวนั้นเรียนเสมอโตซะ
เอาจัดไปครับพี่น้องจัดไป อันนี้ย่างครับ ย่างโพนว่าสิไปก้อยพี่น้องกินทั้งวันเด้อ ก้อยสู้พี่น้องกิน ครับแล้วครับพี่น้องเตรียมแล้วเดี๋ยวไปส่งงานงานเพิ่นเนาะพี่น้อง โอ้แล้วบ่ จูยัง ท่านไหนจู เรียบร้อยครับพี่น้อง
ภารกิจนี่ภารกิจนี่เออภารกิจนี่
ทีมงานกับนางโจโล ภารกิจนี้เหลือแต่หัว
มามาโจโจโจ
มาแม่มามาโจมาโจมาโจ
จอดจอด มันเป็นงัวเด้งัวจัก
แล้วครับพี่น้องหลังจากไปเบิ่งหมูน้ำกันมานะครับกะ
ทำไดมันฝนสิตก
เฮ็ดกะคั่วแล้วแล้วเรียบร้อยเอาไปให้แม่คั่วเบิดแล้วล่ะ อันเหลือ เหลือเหลือเหลือแต่หัวพี่น้องเหลือแต่หัว กับเนื้อพอได้จุ
สิ่งบ่ ปวดยุ่งลุ่มมันตัว
ครับพี่น้อง
ไปเลยจะมาหาเห็ดไปเลย
แม่ครัวก็มีแต่ผู้งาม
พูดไปหาอีหน่อยไปหาอีหน่อย
พวกนี้
แต่คนงามๆบ่งามเหมือน เอ้านี่
ย่างไว้ทาขอบคุณหลายกันแล้วกัน ครับสถานภารกิจนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับให้เบิ่งคักบ่ได้ คลิปนี้ อี พี นี้นะครับขอบคุณพี่น้องเบิดสมองสุบอลที่ติดตามรับชม ขอบคุณกำลังใจ พอกัน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ